กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ของรายการกินกับ Toze ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพิซซ่าคอมพานี นะครับ 11 12 นะครับ สาขาแห่งหนึ่งแถวแถววงเวียนใหญ่ นะครับ สาขาไหนไปหากันเอาเองแต่อยู่แถวแถววงเวียนใหญ่ อยู่เขตคลองสานกรุงเทพนะครับ ก็ เลือกมาสักหนึ่งเมนูแล้วกันวันนี้นะครับ มาลองรับประทานกันดูนะครับ ก็คือไก่กรอบซอสหวานนะครับ หรือ honey chicken นั่นเองนะครับ อาจจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆเนอะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบเรียกรับออเดอร์หรืออะไรอย่างนี้เนอะยังไงก็ถ้ามาเกิดแบบคุณผู้ชมได้ยินได้ฟังแล้วอาจจะไม่ ได้อยากได้ยินอย่างนี้ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะมันเป็นของทางพนักงานของทางร้านเขาอะนะครับ เราไม่เกี่ยว แต่ว่านี่ครับมี ให้ดูเน้นๆนี่ครับเคลือบมันวาวมากๆนะครับ บอกไว้ก่อนเลยโอ้โหแบบ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับราคา 149 บาท 10 ชิ้น 219 บาทนะครับ หวานกลมกล่อมได้ใจมากๆ ต้องมารับประทานให้ได้ครับ นอกจากนั้นจะมี 2 แบบ ก็คือ ซอสกระเทียม garlic กับซอส spicy ด้วยนะครับ ก็ลองรับประทานกันดูได้ผมลองแค่ honey chicken แบบเดียวนะ อีก 2 แบบให้เพื่อนมาลองเองนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการกินกับ Toze เราจะสรรหาของอร่อยๆมาทานกัน รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคิดกินแต่เดียวกับที่ผมเลือกนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ